สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วกับทรงโจรโซนนครนะครับ วันนี้ไม่รู้ทำไม ผมตื่นเช้ามากครับวันนี้ ก็ตื่นมาประมาณ เจ็ดโมงสิบห้าครับ โห ตื่นเช้าในรอบแบบ หลายๆเดือนนะครับ ตื่นมาแล้วก็ไม่รู้จะทำอะไร อยู่ดีๆก็รู้สึกอยากกินอาหารทะเลครับ อะไรก็ได้ที่มันเป็นอาหารทะเลเนี่ย ผมก็เลยนึกถึงที่ที่หนึ่งครับ ซึ่ง จะมีเรือนะครับ เรือที่ออกไปหาปลาก็คือจะกลับมาจอดตรงนั้นนะครับ เป็นชุมชนที่ทำการประมงค้าขายนะครับ เราสามารถขับรถเข้าไปซื้อปลาได้ แต่ว่าก็คือต้องไปแต่เช้าอะไรเงี้ยนะครับ ผมก็เคยมีความทรงจำที่นั่น ผมจำได้ว่า ผมเคยไปซื้อปูซื้อกุ้งแบบถูกมากอะไรเงี้ยครับ ซื้อปูซื้อกั้ง ผมจำได้ว่าเคยไปซื้อปูซื้อกั้งแล้วราคาถูกมากๆ เพราะว่าเขาเอาขึ้นจากเรือมาเลยนะครับ ก็คือเรารับซื้อต่อจากเรือเลย ไม่ได้ผ่านพ่อค้าคนไหนนะ ก็คือไปซื้อตรงนะครับ เดี๋ยวยังไงวันนี้ ลองไปดูดีกว่าว่า ความทรงจำเรายังเหมือนเดิมไหมนะ เดี๋ยวไปเจอกัน
สำหรับผม เมื่อคิดแล้วก็ต้องทำเลยครับ เมื่อเกิดความอยาก ผมก็ต้องสนองความอยากของผม ผมจึงรีบออกเดินทางไปยังจุดหมายที่ผมตั้งใจไว้ ที่นั่นก็คือ บ้านแหลมครับผม ช่วงที่ผมมาถึงเป็นช่วงเวลาที่เรือกลับมาจากการออกไปหาปลาพอดีนะครับ ถือว่าเป็นโชคดีสำหรับผม ที่จะได้เป็นลูกค้าเจ้าแรกๆ ในการจับจองซื้ออาหารทะเลสดๆ จากเรือประมง ระหว่างที่รอพี่ๆ นำผลผลิตจากทะเลลงจากเรือ ผมก็ยังมีเวลาเดินเล่นสักพัก เพราะบริเวณนี้มีหลายอย่างที่น่าสนใจมาก เมื่อผมออกเดินดูรอบๆ ต้นไม้ต้นนี้ผมก็ไม่เคยเห็นนะครับ ตีนเป็ดทะเล กินได้หรือเปล่าผมก็ไม่รู้ บริเวณนี้จะเป็นป่าชายเลนนะครับ และสิ่งที่ขึ้นชื่อของบ้านแหลมเลย นั่นก็คือการพอกโคลนครับ ที่บ้านแหลมจะมีกิจกรรมที่น่าสนใจคือ เขาจะพาเรานะครับนั่งเรือออกไป ยังจุดที่โคลนมีแร่ธาตุสารอาหารนะครับสำหรับผิวพรรณซึ่งนำมาพอกร่างกายได้ครับ
วันนี้เรามาที่บ้านแหลมนะครับ เป็นแหล่งที่เรือนะครับ เรือที่ออกไปหาปลาอะไรเงี้ยทางทะเลนะครับ จะกลับเอาพวกปลาพวกปูอะไรเงี้ยครับมาลงที่นี่นะครับ วันนี้เลยมีภารกิจนะครับ จะมาดูตลาดปลานะว่า ปลาที่เขาเพิ่งลงจากเรือเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วก็สดแค่ไหนมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวไว้เราไปดูดีกว่า แล้วก็ตรงนี้จะเป็นป่าชายเลนนะครับ ก็จะมีปลาตีนอยู่เยอะนะครับ ถ้าสังเกตดูเนี่ย ครับนี่เขาก็เนี่ยนะเนี่ยนี่ก็มีปลาตีนนะครับ นอนเล่นอยู่ ก็จะมีอยู่เยอะมากครับนะครับที่เป็นปนปลาปนปนว่ายน้ำนั่นก็ปลาตีนนะนี่ก็นอนอยู่ตัวหนึ่ง นะครับ จริงๆจะมีเส้นทางนะครับนะครับ ให้สามารถเดินกันแบบไป สำรวจธรรมชาติได้นะครับ ตาม ขอบป่าชายเลนนะตอนนี้ก็คือไม้ผุพังหมดแล้วนะครับ ก็ ไม่สมควรที่จะเดินไปนะ เพราะผมว่า เดินเดินไปอาจจะ ถล่มได้นะครับ
และที่สำคัญนะครับ บริเวณนี้ ใครเป็นทาสแมวก็ต้องระวังนะครับ เพราะจะมีเจ้าเหมียวอยู่เยอะมากครับ ก็จะเป็นตลาดปลาเล็กๆนะครับ เพิ่งขึ้นจากเรือมาเลยนะครับ แกะกันสดๆให้เห็นนะครับ นี่วันนี้ที่ผมมาดูก็จะมีปูนะครับ แล้วก็ไม่แน่ใจว่าเป็นปลาช่อนทะเลหรือเปล่า หรือปลาดุกนะครับ อันนี้ ส่วนตัวผมนั้น จัดปูม้าไปเลยครับ ราคาถูกๆ โลละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น ผมเลยจัดไปเลยครับ สี่โล ได้อย่างเยอะครับ โอ้โห กินหมดไหมเนี่ย หลังจากซื้อเสร็จแล้วครับ ก็เหมือนเดิมตามสไตล์ผมครับ ออกมาแล้วทั้งที ยังเหลือเวลาอีกเยอะ ก็ต้องไปต่อครับ จึงออกเดินทางต่อ จากบ้านแหลมมาที่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ครับ
นี่ครับตอนนี้ผมอยู่ที่มหาลัยวลัยลักษณ์นะครับ ตรงนี้ก็เป็นศาลาริมน้ำนะ ที่นั่งอยู่บรรยากาศดีมากครับ ก็ จาก บ้านแหลมมาก็ขับรถมาประมาณ ห้า นาทีถึงนะครับ ก็กะว่าจะมาเดินเล่นนะครับ แล้วก็เห็นที่วลัยลักษณ์เขามีเขาวงกตต้นไม้ด้วยนะครับ ไว้เดี๋ยวจะลองไปดูกัน แล้วก็เห็นมี เหมือนอาคารลอยฟ้าเขาเรียกอะไรอะหอคอยอะไรเงี้ยครับ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับผม ต้นไม้เพียบ เดี๋ยวเราไป ดูเขาวงกตกันดีกว่า เจอกัน ถึงแล้วนะครับกับเขาวงกตวลัยลักษณ์ Amazing Mass เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูดีกว่าว่ามันจะวงกตจริงหรือเปล่า ตอนนี้อยู่ในเขาวงกตแล้วนะครับ มันก็ เดินไปเรื่อยๆนะครับ มีทางแยกซ้ายขวาทางตันแล้วก็ อยู่ที่เราจะเลือกเดินนะ ถ้าเล่นซ่อนหากันก็ อาจจะหากันไม่เจอนะครับ ต้อง ลองดูอ่ะ บอกว่ามาลองดูแล้วกัน ถ้ามาแถวนี้แล้วก็เลยมานิดนึงนะครับ นี่เดินวนอยู่นะ <laughs> ต้องพักออกไม่ได้ร้องนะ ครับ เราเดินดูดีกว่าว่าตรงกลางของเขาวงกตจะมีอะไรนี่ ผมกำลังพยายามจะไปตรงกลางอยู่นะ แต่ยังไม่ถึงครับตอนนี้ นะที่เลาะก่อนครับ เลาะเข้ามาครับ เข้าซอยก่อน ปั๊บ มาอีกล็อกแล้ว นะครับ มันก็จะเป็นชั้นๆนะ เวรกรรมครับ ตรงนี้ทางตัน ถ้าเจอทางตันก็ย้อนกลับนะครับ ชีวิต ยังมีทางออกอื่นเสมอ อ้อ ไง มีสาระด้วยนะ <laughs> เป็นเหนื่อยเหมือนกันเนี่ย เดินวนอยู่ใช้ได้เลย ไป ไปดูกันว่าตรงกลางจะมีอะไร แกนกลางนะครับ ถึงจุดกึ่งกลางแล้ว นะครับ อ่ะ พุนะครับ นี่แฮร์รี่พอตเตอร์นะ ไป กลับกันดีกว่า ใจเนี่ยผมอยากจะปั่นเรือข้ามไปเกาะฝั่งนู้นนะครับ แต่ไม่รู้ว่า เรือเขาจะสามารถ เช่าข้ามได้หรือเปล่านะ สุดท้ายเราก็ไม่ได้ไปนะครับ กับเจ้าเกาะกลางน้ำ เพราะว่า เขาเปิดให้เช่าเรือตอนสามโมงนะ ผมก็เลยไม่มีเรือข้ามไป เพราะว่าตอนนี้มันที่ผมมาถ่ายนี่มันเพิ่งประมาณสิบโมงนะครับ นี่ครับนี่ไกด์ไกด์กิตติมศักดิ์นะครับพี่โจ๊กนะ <laughs> พาเที่ยวพาเที่ยว นะครับ อุโมงค์แห่งความรักนะครับ ถ้าใครรอดแล้วผมบอกเลยว่า ได้ผลแน่นอน แฟนบอกเลิก <laughs> ล้อเล่นนะ รอดแล้วจะได้โชคดีมีความรักนะครับ หรือเปล่าไม่รู้นะ แล้วแต่ดวง <laughs> ครับ เราก็มาถึงจุดเช็คอินอีกจุดหนึ่งนะครับ เป็น รูปปั้นนะครับ โนรานะครับ สัญลักษณ์ประจำภาคใต้ บรรยากาศดีมากนะครับ สำหรับใครที่ชอบออกกำลังกายผมว่าเย็นๆมาวิ่งหรืออะไรก็โอเคนะ มันแบบ โล่งๆครับ อากาศดีด้วยนะครับ ดูธรรมชาติ ต้นไม้ น้ำ โอ้ สบาย ครับผม เดี๋ยวจุดต่อไปที่จะพาไปก็คือ อุทยานพฤกษศาสตร์นะครับ ของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะครับ เพิ่งเปิดได้ไม่นานนะ มันจะเป็นเหมือน ให้เดินขึ้นไปอะครับ แบบเป็นหอคอยสูงๆให้เดินนะ เดินรอบแล้วก็จะมีต้นไม้อยู่นะครับ ตามข้างล่างอะไรเงี้ย เป็นอุทยานพฤกษศาสตร์สำหรับ ศึกษาธรรมชาตินะครับ เราเดินชมแบบในด้านล่างมาบ่อยแล้ว เดี๋ยวเราลองเดินชม ด้านบนบ้างว่ามันเป็นยังไง โอเค ไปกัน แต่กูกว้างมากเลยนะวลัยลักษณ์นี่แบบว่า เดินแค่นี้ยังแบบ ไม่ทั่วเลยอะ่ะ เดี๋ยวไปดูที่ต่อไปดีกว่า ตอนนี้เราถึงแล้วนะครับกับ อ่าวลัยลักษณ์ Botanic Park นะครับผมก็เดี๋ยวจะเป็นสวนอุทยานพฤกษศาสตร์นะครับ ก็จะเป็นจุดเช็คอินที่ใหม่นะครับ ที่เพิ่งเปิดได้ไม่นานของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นครศรีธรรมราชนะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะพาไปเที่ยวกันว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ วันนี้แดดไม่ร้อนเท่าไหร่ ถือว่าโชคดีไป ก็ถ้าใครมานะครับ ให้ขับรถเข้ามาจอดด้านในนะครับ มันจะสะดวกกว่าก็เดินนิดเดียวถึงเลย นะครับแต่เราต้องเดินขึ้นไปบนสะพานนี้นะครับโหดอยู่ไป ลุยดีกว่า เราไม่กลัวอยู่แล้ว เนี่ยครับ ตอนนี้เราก็เดินขึ้นมาบนสะพานแล้วนะ สูงนะ โยกด้วย ดูดิ เนี่ยครับสะพานก็เป็นสะพานแขวนนะครับ สำหรับใครที่กลัวความสูงก็ บอกเลยว่า อยู่ข้างล่างก็ได้ เพราะว่าสะพานมันเด้งด้วยนะ เดินแล้วเด้งเด้งได้ feel อยู่ ถ้ามาหลายคนนี่เสียวนะเนี่ย เด้งอย่างเงี้ย เด้งแบบว่า เอาเรื่องเลย สำหรับใครที่จะมาเที่ยวนะครับ ก็มีค่าเข้าชมนะครับ ยี่สิบห้า บาทเท่านั้นถูกๆเลยนะครับ แล้วก็ ถ้าขี้เกียจเดินก็จะมีรถนะครับ ห้าสิบ บาท รถนั่งพาชมนะ นี่เป็นอีกเส้นทางนึงครับ พอลงมาจากสะพานแขวนแล้วนะครับ ก็เป็นทางเดิน สบายๆ อันนี้ไม่ต้องกลัวนะครับ ชิวๆ เดินวนนะครับ แล้วก็เดินลงทางเดียวนะครับ เดินสวนทางไม่ได้นะครับ ก็คือเดินมาแล้วก็ต้องวนลงอีกทางนึงนะ นั่นแหละ เนี่ยสะพานแขวนเนี่ย ก็คือมันจะโยกเยกนะครับ คือถ้าใครกลัวความสูงเนี่ย อย่างที่บอกเลยครับ รออยู่ข้างล่างดีกว่า พอเมื่อกี้ก็มีหลายๆคนนะครับ ที่เขายืนกรีดกันแล้วก็ไม่กล้าเดินนะ นั่นแหละครับ จนพี่ที่เขาดูแลเขาต้องมาแบบว่าช่วยลากออกจากสะพานนะครับ เพราะคนที่เขากลัวเขาจะขาแข็งเดินไม่ไหว นะครับผม พอลงมาก็จะมีเส้นทางให้เดินศึกษาธรรมชาตินะครับ ตอนนี้อยู่ที่เส้นทางศึกษาธรรมชาตินะครับ ก็ ไหนๆมาแล้วก็เดินชมสักนิดนึง ก็เดินชมนะครับ เพลินๆไป ฟังเสียงนกร้อง ก็เส้นทางธรรมชาติก็มีแต่ต้นไม้ปกตินะครับ ไม่ได้มีอะไรตื่นเต้นเท่าไหร่ ก็คิดว่าลงมาเดินสูดอากาศบริสุทธิ์แล้วกัน
ครับผมวันนี้เราก็ได้ไปมาสองที่นะครับ ก็คือบ้านแหลมกับมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะครับ อ่า อยู่ใกล้ๆกันเลย ถ้าจากบ้านแหลมไปวลัยลักษณ์ก็ไม่ถึงสิบนาทีนะครับ ถึงก็ เป็นสถานที่ ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งละกัน จะพูดอย่างนั้นก็ได้ เพราะว่านอกจากเป็นมหาลัยแล้วก็ยังสามารถเป็นสถานที่ท่องเที่ยวไปในตัวได้ด้วยนะ โอ้เจ๋งไปเลยนะครับ หลังจากที่ผมได้ไปที่บ้านแหลมมาเนี่ย ผมก็มีภารกิจ คือวันเนี้ยจริงๆก็อยากจะลองทำภารกิจนั้นแหละครับ แต่ว่าเวลาก็ไม่พอ มันไม่ได้นะครับ เพราะไปถามเรื่องเวลามาแล้ว นั่นก็คือการที่จะไปนอนที่บ้านแหลมโฮมสเตย์นะครับ ผมว่าผมจะต้องหา วันหนึ่งไปนอนนะครับ เพื่อที่แบบว่าจะไปเรียนรู้กับวิถีชีวิตของชาวบ้านนะครับ ว่าเขาอยู่กันยังไงนะครับ ซึ่งผมคิดว่ามันเจ๋งมากเลยนะ เพราะเห็นเขาบอกว่าที่นั่นจะมีพ่อโคลนด้วยนะครับ อ่า พ่อโคลนทั้งตัวเลย อันนี้ผมก็อยากไปลองนะ แล้วก็จะมีให้เราแบบนั่งเรือครับ นั่งเรือที่เขาออกหาปลาเนี่ยนะครับ ไปดูการจับปลาอะไรอย่างนี้กลางทะเลเลยนะครับ นั่นแหละ ผมก็อยากจะลองนะ เดี๋ยวยังไงเนี่ยมีโอกาสเนี่ยผมจะไปรีวิวเต็มๆแล้วนะครับ จะไปนอนค้างสักวันสองวันอะไรเงี้ย ชิวๆหน่อย แล้วเดี๋ยวไงเอามาให้ดูนะครับ ถ้าไงใครชอบ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วถ้าอยากให้ผมไปนอนบ้านแหลมโฮมสเตย์เนี่ย คอมเมนต์ไว้เลย นะครับ ถ้าอยากให้ผมไปนอนเนี่ย คอมเมนต์ไว้เลย เดี๋ยวผมจะไปนอน
<laughs> ผมอยากไปนอนจริง ผมแบบ อยากรู้ว่าชาวบ้านน่ะเขาใช้ชีวิตอะไรกันยังไงนะครับ นอกจากการหาปลาแล้วนะครับ เผื่อเขาจะมีอะไรทำแบบกิจกรรมสนุกๆนะ แล้วเดี๋ยวไงเจอกันใน อี พี หน้ากับทรงโจรโซนนคร ไปแล้วครับ บ๊ายบาย